ก่อนที่จะมาทำเป็นช็อกโกแลตได้เนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการนะคะ
発酵後、
ก็มีหลายอย่างเลย
豆を丁寧に乾かし、定期的にかき回します。
เอาโกโก้มาตากให้แห้งก่อนเสร็จแล้วก็เอามาทำ
香りや風味の特徴無限に仕組み
เป็นแบบเหมือนแยก
で香りを
เขาเรียกว่าอะไรอะ แยกกาก แยกเม็ดเนี่ยตามมันจะมีเขียนบอกวิธีทำของเขาอะไรเงี้ย ก็มันก็จะเป็นเปลือก ทีนี้พวกเปลือกที่มันยุ่ยๆออกมา มันก็จะแบบเป็นโกโก้ nib ซึ่งในซิปเขาก็เอามาใช้กินได้เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ วิธีการแยกก็จะต้องแยกไขมันกับตัวของแห้งจากในโกโก้ ทีนี้มันก็จะคือได้ผงโกโก้ที่มันเป็นของแห้งผงส่วนที่เป็นไขมันก็จะเป็นตัวน้ำช็อกโกแลตนั่นเองค่ะ เยอะมากเลย เขาก็ให้เห็นว่าแบบสมัยก่อนคือมีมานานมากแล้วของเราอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบเป็นยังไงวัฒนาการของโรงงานเขาทำยังไงบ้างอะไร
豆の重さを測ってみると、その香りやフレンチのエキスパートが検査するのが魅力となっています。
ก็มีแบบวิดีโอให้ดูด้วย
彼らは
การมาเป็นช็อกโกแลตระดับโลกขนาดนี้ได้เนี่ยคุณภาพของเขาต้อง
カカオ豆の品質を香りだけで識別することができるのです。
ยอดมาก นี่จะเป็นพวก เครื่องชงสมัยก่อน ชงโกโก้บดโกโก้ยังไงทำยังไงจัดเสิร์ฟยังไงอะไรโกโก้ร้อนสมัยก่อนต้องมีอะไรแบบกาใสอะไรเงี้ยค่ะ ก็อุ้ยหลายแบบ ไม่ต่างกับกินพวกชาอะไรของเราเลยนะ ก็มีวิธีกินเหมือนกัน นี่ก็จะเห็นเลยว่า มีแบบกล่องแบบนี้กล่องแบบนั้นในสมัยก่อน อาจจะคุ้นๆในซูเปอร์มาร์เก็ตบ้านเราบ้างนะคะ เพราะว่ากล่องเลียนแบบกันมา
次の我々
นี่เฮอร์ชี่เห็นไหมมีช็อกโกแลตหลายแบบเลย ก็จะมี ค่ะเป็นสมัยก่อ ออกแบบว่ารุ่นก่อนๆยี่ห้อโน้นยี่ห้อนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีให้แบบ เก็บไว้ให้ดูเผื่อเพราะว่าบางยี่ห้ออาจไม่มีแบบนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราทำมาแค่บางรุ่นอะไรแบบนี้นะคะ
Packaging
จริงๆก็น่ารักน่ารักนะ นี่ดูดิขนาดอันเนี้ย เขาเป็นห่อใส แต่ว่าข้างในเม็ดเขายังเก็บเลยว่าแบบเนี่ยเขาห่อเป็นสีสีคิดดูเวลาเราห่อรวมๆกันแล้วเนี่ยก็จะเห็นข้างในที่แบบเป็นห่อ Chocolate สีสีสวยๆอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นไอเดียอีกอันหนึ่งที่น่ารัก โอเคน่าบอกแค่นี้แล้วล่ะค่ะโอเคก็เดี๋ยวไปดูต่อข้างในนะคะว่าจะมีอะไรบ้าง
นี่คือ Royce Chocolate World
นี่มาดูตรงนี้ต่อ ลงงาน
นึกว่าจบแล้วยังไม่หมดนะ มีโรงงาน Royce
อันนี้เขาโชว์ให้ดูเลยนะคะว่าแบบเครื่องจักรของเขาเนี่ยนี่เลยบีบแม่ไอ้ตรงดูส้มๆดีกว่าไอ้ข้างในนั้นเขากำลังบีบใส่ไส้
ให้ดูด้วย
Chocolate อยู่ข้างใน เนี่ย <coughs> พวก Chocolate พวกนี้คือจะ sensitive มากเลยนะคะคือเขาต้องแบบมีอุณหภูมิที่พอเหมาะก่อน แล้วถึงจะ ใช้ทำ Chocolate ที่ออกมาแบบสมบูรณ์แบบได้ บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมเอามีการเขย่าก่อนอันนี้เป็นเหมือนกับเป็นไส้บางคนอาจจะคิดว่าแบบก็แค่เอามาละลายแล้วก็เอามาแช่เย็นใหม่ก็เป็น Chocolate จริงๆมันไม่ใช่ขนาดนั้นค่ะมันคือมันไม่สามารถทำให้มันอยู่คงรูปได้เวลาอยู่ข้างนอกได้บางคนแบบเออใช่ทำไม Chocolate เขาอยู่ได้ เรามาทำบ้างทีนี้แบบเอ๊ะทำไมของเรายังไงก็ละลายแบบไม่อยู่เป็นรูปอะไรเงี้ยมันต้องมีการผ่านกระบวนการทำแบบอุณหภูมิเพื่อให้ Chocolate เนี่ยอยู่ทรงได้ค่ะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ และอย่างหนึ่งสูตรขนมเนี่ยก็ต้องเป็นสูตรเฉพาะอีกโอ้โห มันละเอียดอ่อนมากจริงๆใครที่บอกว่า Chocolate แบบทำไมต้องขายแพงเวอร์อะไรเงี้ยก็นี่แหละค่ะมันสัดส่วนมันยากขนาดนี้แล้วก็วิธีการทำก็ค่อนข้างยากมากด้วย นี่ดูเครื่องขนาดเครื่องยังเวลาบีบยังค่อยๆบีบเป็นเส้นๆเส้นๆ <laughs> เห็นแล้ว
เราต้องซิกแซกซ้ายขวาเลย
ใช่ให้มันแบบไปทั่วๆพอไปทั่วๆเสร็จเขาก็จะเลื่อนไปตรงอันข้างๆซึ่งเป็นตัวเขย่าเขย่าให้แบบ เหมือนเนื้อเขาเข้ากันทั้งถาดอย่างเงี้ยเห็นไหมเขย่าซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างเงี้ย ให้ส่วนผสมมันเข้าไปในพิมพ์ทุกซอกมุมจะได้เป็นก้อนสี่เหลี่ยมเหมือนกัน พอเขาเคาะเสร็จได้ที่แล้วก็เถิบเข้าไปอีกเครื่องหนึ่งโอ้ มองไม่เห็นก็ดูใกล้ๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะมาแล้วค่ะนี่กล้อง
เราข้ามขั้นตอนเลยฮะต่อไปนี่คืออะไรอุ่น
อันนี้น่า
อบ ฟรีซ
จะเย็นไม่ใช่อุ่นอะเย็นมากกว่า
ฟรีซ คือ Chocolate ก็อยู่ตามช่องต่างๆแช่แข็ง
เออ ใช่ก็คือแบบด้วยความที่เขาเป็นโรงงานเขาก็ทำเป็นแบบทีละถาดมาเรื่อยๆสไลด์มาทีละเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคฮะ
สุดยอด
เอาละฮะลองดูแล้วกันนะฮะที่นี่ฮะ Royce Chocolate World
Chocolate World ตอนนี้ก็อยู่มาถ้าเกิดมาเที่ยวก็อยู่ที่สนามบิน Chitose ข้างบนนะคะชั้น3นี่ข้างในก็ข้างนอกก็จะเห็นพวกร้านอาหารก่อนแล้วก็เดินมาตรงที่เขาเขียนว่า Smile Land ยิ้มอ่ะยิ้ม แล้วก็จะเห็นพวก Chocolate royce ข้างใน ก็เดินเข้ามาเลยค่ะก็จะมีพวกพิพิธภัณฑ์ตรงนี้นะคะที่เอ็มยืนอยู่